แต่งงานมาก็ต้องสองปีแล้วแต่พิธีกรสาวนีน่ากุณดาก็ไร้แววมีทายาทกับเขา ก็ไม่รู้ว่าเพราะมัวแต่โหมงานหนักจนไม่มีเวลาหรือยังไงคะ
ก็จริงๆเอ่อก็ก็วางแผนไว้ว่าอยากจะมีแต่ว่าพี่นาก็ไม่ไม่กดดันตัวเองมากๆอะค่ะก็ไม่กดดันตัวเองมากเกินไปคือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่ถ้าเข้ามาก็ถือว่าเป็นของขวัญก็ขอให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะไม่เลือก ค่ะถ้าถ้าเขาจะมาอยู่กับเราจริงนะพี่นาขอเปิดแขนอ้าแขนต้อนรับเลยทั้งพี่นาแล้วก็สามีด้วยก็ยินดีต้อนรับเต็มที่มาเลยค่ะลูกขานี่เรื่องจริงจะมีคนมาให้คำปรึกษาพี่นาเยอะเลยแหละเป็นคำถามที่จะมีคนถามพี่นาวันละหลายรอบด้วยความหวังดีแล้วก็เป็นห่วงเพราะว่าอายุของเรามันก็นะเวลามันก็ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรเงี้ยเมื่อเช้าก็มีพี่ปอก็ยังมาถามเธอไม่อยากมีบ้างเหรอยังอยากมีอยู่หรือเปล่าลูกนะพี่ปอปุญญวีอะค่ะอ่า